ร่วมประชุมไม่ได้นะครับร่วมประชุมไม่ได้ แต่ต้องทุกครั้งก็อย่างน้อยก็2 ถึง 3 ครั้ง3 ครั้งนะครับ3รอนะครับ รอที่1ร่วมรอที่3ร่วมรักพิทักษ์เยาวชนนะครับของผม3รอแค่นั้นนะพวกเราผู้ใหญ่ใจดีมา ตรงนี้3รอเราจะได้เชิดชูเกียรติแล้วก็มีความสุขในการทำให้ว่า คุณพ่อคุณแม่ สละเวลามานะครับ อยากจะให้ลูกๆกล่าวคำว่าขอบพระคุณอีกครั้งประมาณ ขอบคุณครับ นะครับพ่อแม่จะ สละเวลามาที่จำกัดของพ่อแม่นะครับ ก็อยากให้ลูก ปฏิบัติตัว ตามที่คุณครูเจ้าหน้าที่ได้สอนไว้ไม่ดื้อออกไปใช้ชีวิตในสังคมข้างนอกที่รออยู่นะครับนราธิวาสจะเดินก้าวหน้าเยอะตอนนี้ให้ลูกออกไปแล้วมีความสุขแน่นอนมีงานให้ทำนะครับมีโรงงานมีบิ๊กซีคอยให้ลูกได้ทำงานอยู่แล้วนะฮะถ้าขัดข้องอะไรก็ปรึกษาผู้ใหญ่ใจดีที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับซึ่งมีความปรารถนาดีกับเยาวชนและลูกๆทุกคนนะครับกันคนละเล็กคนละน้อยถ้าไอติมก็ได้ทานทุกคนถ้าคุณพ่อคุณแม่ซื้อมาคนละอย่างจะไม่เหมือนกันวันนี้เราได้ทานเหมือนกันเราก็แบ่ง ปันใจให้กันทุกคนเหมือนกันนะครับก็ ขอให้ลูกมีความสุขตรงนี้แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มไปสวัสดีครับ
พ่อแม่ถามถึงไหม ถามความสุขสบายไหม ถามนะ
คุยทางไลน์นะ
นี่ คุยกันทางไลน์อยู่นะ แล้วก็แม่มีความตั้งใจจะให้ลูกคือพอลูกออกไปแล้ว ลูกจะทำอะไรบอกแม่เลยเป็นฝ่ายแนะแนวเหมือนครูแนะแนว
นั่น
แนะนำ
บอกให้อยู่แล้วบอก
เราต้องปรับตัว
เลย อย่าไปสนใจเรื่องภายนอกไม่ต้องไปช่วยไม่ไหนก็ไปไม่ต้องไปสนใจ
นะ ผู้ใหญ่ก็ให้อภัยหมดเลยพ่อแม่ให้อภัยไม่ต้องกลัว ให้เรากลับไปปรับตัวใหม่นะ สู้ๆยากไหมไม่ยากนี่เป็นโครงการหนึ่งที่กรมมีนโยบายว่า เรามาเยี่ยมเด็กเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์
เออ
ทำให้ไปเกิดประโยชน์กับเด็กและเยาวชนนี่อย่างต้องเปิดใจรับด้วยเวลาเข้ามามีความตั้งใจ
70 ปีอะไรใช่ไหมแต่ผมถามว่าทำไมถึงได้มาที่นี่
เขาบอกเลย
เขาบอกเลยเขาบอกว่าถูกจับ
ยอมรับผู้ชายผู้ชายต้องผู้ลูกผู้ชายยอมรับ
70
ถามว่า เราเป็นโอกาสดีอะ
อืม
เรามองบวกนะโอกาสดีที่เราได้เข้ามาตรงนี้โดนกักตัวอบรมรู้ผิดชั่วดีคนอื่นยังนอนตื่นสายยังขโมยเงินแม่อยู่ที่บ้านเยอะแยะที่ไม่โดนจับมีเยอะแยะ แต่เรานี่มารู้แล้วอะไรผิดอะไรถูกคือเรียนนั้นได้เพื่อนได้วิชา ได้ connection อื่นๆอีกมากมาย
ฟังล้าน ถูกไหม ถามว่าดู แกบอกว่าของไม่ใช่ของแก70 เมตร
นี่ลูกเปิดใจยังฮะลูกเปิดใจที่จะเป็นคนเก่งยัง เปิดใจยังเพื่อนเพื่อนมัน คือจะเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนที่
ต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมต้องใจแข็งต้องใจแข็ง
ทำไงท่าน ต้องใจแข็งเหรอ
คือบางทีมันแพ้ใจว่าอะไร สมัยก่อนมึงเที่ยวกูแล้วคราวนี้มึงทำไมประมาณนั้นเนี่ยจะแพ้ตรงนั้นแพ้
ทำไงพูดยังไงผมเลิกแล้ว
ต้องตัดบทอย่างนั้นลูกก็ต้องไปเสียดายไอ้เพื่อนแบบนี้
ครับตอนนี้คิดว่าสมควรแก่เวลาการทักทายลูกๆไอศกรีมข้างล่างเตรียมพร้อมให้ลูกๆกลัวช้าจะละลาย <laughs> ก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับให้ คุณพ่อคุณแม่ ลงลายมือชื่อเรียบร้อยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะได้เก็บนะครับเก็บเพื่อไปรวบรวมเอกสารโอเคนะครับ
คะแนนใจ ต้องให้เธอเกินร้อยให้เธอน้อยกว่านี้ได้ไง คะแนนนำตำแหน่งดูแลหัวใจ ไม่มีใครเหมาะสมกว่านี้ เมื่อฟ้าจันทร์ให้ใจเราเจอกัน เมื่อสวรรค์ให้โชคทั้งที ขอทดแทนด้วยการเป็นแฟนที่ดี พูดอย่างนี้เฉพาะกับเธอ
ไอติมก็ได้ทานทุกคนถ้าคุณพ่อคุณแม่ซื้อมาคนละอย่างจะไม่เหมือนกันวันนี้เราได้ทานเหมือนกันเราก็แบ่ง ปันใจให้กันทุกคนเหมือนกันนะครับก็ขอให้ลูกมีความสุขตรงนี้แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองหลายที่ทำความดีกับเด็กวันนี้ให้คุ้มครอง
ต่อแต่นี้ ให้เธอนั้นจงกล้าแกร่ง อยู่ด้วยแรงกำลังใจ และศรัทธา ภาพเก่านั้นให้เป็นแค่ฝัน ที่ผ่านมา หยดน้ำตา ฉันจะมาแนบซับดวงใจ เกี่ยวสายรุ้งทักท้อคล้องใจให้เธอ รักเสมอ ให้เธอนั้นจดจำไว้ รอยยิ้มนั้น ให้เธอต้อนรับ